สีนวลเจอใบไผ่ครับผม ไม่ยอมลงอาบน้ำเลย เอาเอา เอาเอาเอาเอ้ย เจ้าหมูอ้วนทำอะไร โอ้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  ไปไหนนั่นไปไหนนั่น ไปไหนอีก เล่นเหมือนเด็กเลยนะครับผมดูครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห น่ารักมากเลย เล่นเหมือนเด็กมากเลยครับ ครับผมก็สำหรับนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเราก็จะ ได้เขาได้อยู่ด้วยกันไปอาบน้ำด้วยกันด้วยนะครับผม ครับ อี พี สองครับมาต่อ อี พี สองนะครับ ไปอาบน้ำด้วยกันนะครับนานๆจะได้อยู่ด้วยกันอ่ะถือโอกาสอาบน้ำด้วยกันเดินเล่นด้วยกันสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวค่อย กลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับบ้านให้เขา ได้อยู่ด้วยกันนะครับ นานๆจะมีแบบนี้นะครับ เห็นยน ไปแล้วเอาไปเลย สองสาวไปอาบน้ำด้วยกันนะครับผม อาบน้ำด้วยกัน นานๆจะมีแบบนี้นะครับผม ไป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 เจออะไรนั่น เจออะไร เจอกล้วยโอ้เจอกล้วยของคุณแม่คนรักช้างยังไม่ถึงบ้านเลยไปไปก่อนไปก่อน ของเราก็มีข้าวมือของเราก็มีไปเอิร์ธเอาไป
เที่ยนั่นแล้วไปเลยไปพุ่นไปพุ่น
ไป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  ไปเร็วไปเร็ว
ไปเอิ้นเขาไป
โอ้ของเราก็มีอยู่ที่บ้าน แน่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 ไปไป
ไปพุ่นเออเขาไปน้ำพุ่นแล้ว
ไปไปตามไปพุ่นไปเฮ้ย พุ่นพุ่นพุ่นอยู่กับสีนวลแล้วไปแล้วไปแล้วไป แม่กินกิ่งไม้ไปนะครับผม อยู่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันบ้างครับผมนานๆจะไม่แบบจะมีแบบนี้นะครับ เป็นความสุขของสองสาวนะครับผมไปอาบน้ำก่อนเร็ว สีนวลไปไหนขมื่นไปด้วยครับดูครับผม สีนวลไปไหนขมื่นไปด้วย ไม่ยอมทิ้งห่างเลยนะครับ ดูหางชี้แล้วครับหางชี้แล้ว หางชี้แล้วก็แต่ไม่ล่าเริงเหมือนอยู่กับพี่ดาวนะครับ ยังไงสีนวลคิดถึงกันไหม น่าเจอกันตั้งนาน เฮ้ยเฮ้ย ทำไปลูก อุ้ย ไปลูกเร็ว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 รถ เร็วไปรถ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  เร็วเร็วเร็ว ไปเร็วลงอาบน้ำเร็วลงอาบน้ำเร็ว ประมือ อาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็ว อาบน้ำกับสีนวลเร็วไปสีนวลไป ครับผมไปแล้วไปแล้วโอ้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  จับดีเด้อน้องเอิร์ธจับดีเด้อ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  สีนวลเจอใบไผ่ครับผม ไม่ยอมลงอาบน้ำเลยเอาเอา เอาเอาเอาเอ้ยเจ้าหมูอ้วนทำอะไร เจ้าหมูอ้วนทำอะไร หมูอ้วนทำอะไรเอา เอาหมูอ้วนทำอะไรหมูอ้วน เอาหมูอ้วนทำอะไร เอ้ย หมูอ้วนอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว เอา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 หมูอ้วนทำอะไรเอ้ยติดลมเอ้ยติดลม เฮ้ยหมูอ้วนติดลมอุ้ย ไปเอิร์ธลงน้ำนี่ดูหมูอ้วนจะติดลมแล้วนี่ ดูดูขมูลจะติดลมแล้วไปเร็วเอาที่นอนไปอาบน้ำอ่ะ ไปไม่ได้ครับผมเอาน้องเอิร์ธเอาไปเร็ว นั่งคอดีๆวะนั่งคอนั่งคอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยขมูล ทำไร ดูดินก็นุ่มๆนะครับผมดูครับ ดินก็นุ่มๆจะได้อาบน้ำไหมครับวันนี้ ขมูลก็น่ารักนะครับผมมีมุมน่ารักของเขาเองนะครับ ไป ลูกขมูล อาบน้ำลูก เอ้ย เอาเอาลูก เอาก็อาบน้ำนู่นแหละขมูล ไปแล้วเอ้ยตามกันเอ้ยไปปะ <laughs> ขมูลเป็นอะไรขมูลเออขมูลโอ้ขมูลน่าเริงอะไร โอ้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  ไปไหนนั่นไปไหนนั่น ไปไหนอีกเล่นเหมือนเด็กเลยนะครับผมดูครับผมโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห น่ารักมากเลย เล่นเหมือนเด็กมากเลยครับ มี มีดินให้เล่นมีทรายให้เล่นนะครับผม วันนี้ศรีนวลมีโอกาสมาหาคำหมื่นที่บ้านเลยครับผมเพราะว่าศรีนวลเป็นช้างที่เดินเร็วนะครับ ถ้าให้คำหมื่นเดินไปนะครับคงไม่ถึงง่ายๆนะครับ แล้วก็เลยให้ศรีนวลนะครับ เดินมาหาถึงบ้านเลยนะครับ โอ้นะครับผมโอ้โห ความน่ารักความรักของเขายังเหมือนเดิมนะครับ จุใจไปเลยวันนี้ครับผมรับชมอย่างจุใจนะครับผมความน่ารักของคำหมื่น นะครับ ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะครับผมเสียงเล็กเสียงใหญ่กันนะครับ ไอ้ เอ้ย เดี๋ยวเราไป เอา ไปแล้วเอิ้น บุกป่าไผ่ไปแล้ว จับไปดีเด้อจับไปดีเด้อ จับไปดี อ้าวขึ้นทำไมเร็วแท้อย่าเพิ่งขึ้นอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน ลงมาลงมา มานี่เร็วมานี่เร็วน้องเอ็ด ทำไมขึ้นเร็วจัง ดูครับผมโอ้ยรีบรีบลงรีบขึ้น ยังไม่ได้ถึงแช่น้ำเลยครับผมยังไม่ถึงครึ่งตัวเลย อาบน้ำ กอดหอมกันนะครับผม โอ้ดูครับน่ารักน่ารักน่ารัก ดูแล้วว่ารักดูแล้วว่าคิดถึงกันมากเลยนะครับผม เป็นโอกาสที่ดีมากเลยวันนี้เหมือนกันนะครับผม ไม่รู้ว่าเราไม่รู้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ความสมหวังจะพาสีนวลมานะครับ บังเอิญนะครับผมมาเจอกันพอดีเลยนะครับผม เป็นความโชคดีของคำหมื่นนะครับ ได้มารับกล้วยของคุณแม่คนรักช้างแล้วก็ได้มาเจอกันพอดีเลยนะครับ ก็เลยได้ไปเอาคำหมื่นออกมาจากโรงช้างมาเจอกัน มาพูดคุยมาเล่นน้ำด้วยกันนะครับวันนี้นะครับเป็นภาพที่อบอุ่นนะครับผมที่หาดูได้ยากนะครับ นานๆที่จะได้มาแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เราแยกกันอยู่น้ำท่วมนะครับแยกกันอยู่คนละที่นะครับอยู่คนละหมู่บ้านนะครับบ้านสีนวลก็จะห่างจากบ้านคำหมื่นประมาณสามโลนะครับ และตอนนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับโอ้โห กอดกันจังเลยกอดกันอยู่นั่นแหละ เดินไปเรื่อยเออ ไปแล้วไปแล้วไปอีก ไปเลย ลงไปอีกอาบน้ำก่อนเออมาถึงด้วยกันยังไม่ได้อาบน้ำด้วยกันเลยจะกลับบ้านซะแล้ว ดูครับผมไปแล้วสวยแพ็คคู่เลย อ่านอนลง นอนลงมาน้องเอิร์ธบอกสินวลนอนลง นอนลง นอนลงข้ามือนอนลง โอ้ยจะได้นอนลงไหมเนาะจะได้อาบน้ำไหมเนาะ เอาสั่งช้างนอนลงมาน้องเอิร์ธ ดูนะครับผมดูอยู่กลางน้ำก็ยังกอดกันนะครับ จะรักแล้วก็คิดถึงกันแค่ไหนนะครับโอ้ดูครับ หาไม่มีอีกแล้วครับผมช้างที่รักกันแบบนี้นะครับ ดูครับไม่ ไม่ดื่มน้ำก็ได้ไม่กินหญ้าก็ได้นะครับ ขอแค่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับดูครับผม คงคิดถึงกันจริงๆนะครับ คนเราถ้าได้ครึ่งหนึ่งของช้างก็ คงจะดีครับ เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับเป็นภาพที่อบอุ่น ของสองสาวนะครับ สีนวลและก็คำหมื่นที่ทุกท่านทุกคนรอคอย อยากจะให้เจอกันนะครับวันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วนะครับ ดูไปแล้วหันหน้าไปฝั่งนู้นแล้วไปแล้วพากันไปแล้ว หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ เอาอาบน้ำแล้วลูกน้องเอิร์ธสั่งให้นอนหน่อย นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลงเออนอนลง สีนวลนอนลง ขมืนดื่มน้ำแล้วนะครับขมืนเริ่มจะหิวน้ำแล้ว อ่ะดื่มน้ำก่อนเลย ดื่มน้ำนะครับน้ำก็อาจจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับ น้ำท่วมนานนะครับ ดูครับผม หมุนกันไปหมุนกันมาอยู่นี่แหละครับ ไม่ได้อาบน้ำสักที โอ้ครับโอ้ไม่ได้เปียกหลังเลย ดูครับผม ครับลงมาแล้วนะครับผม อาบน้ำได้แค่นี้ก็พอแล้วครึ่งตัวนะครับ ผมครึ่งท่อนนะครับ วันนี้ก็ได้เล่นกิจกรรมด้วยกันก็มาอยู่ด้วยกันนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคำหมื่นของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ